เพราะว่า บางที คนเมาคนอะไรมาเต้นมาเชิญเต้นเนี่ยไม่เหมาะสมนะคะ แต่เราต้องรู้มารยาทบ้าง ไม่ว่าหญิงหรือชาย เราต้องควรจะรู้มารยาทในการลีลาศนะคะ การเข้าร่วมลีลาศเนี่ย ซึ่งเป็นงานสังคมจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้เข้าร่วมงานลีลาศจะต้องปฏิบัติตามมารยาท ทางสังคมค่ะ ผู้ร่วมเข้าลีลาศปฏิบัติ มีควรแต่งการเรื่องแต่งกาย ให้สุภาพและก็ ให้เหมาะกับงานที่เราไปหรือว่างานที่จัด ในกลุ่มเพื่อนฝูงหรืออะไร ถ้าเป็นโป๊มั่งอะไรมั่งก็ให้อยู่ในขอบเขตนะคะพูดถึง ถ้าสุภาพสตรี ควรยอมรับการขอร้องของการออกลีลาศจากสุภาพบุรุษนะคะ บางทีผู้ชายเดินมาโค้งขอเต้นแล้วไม่ไป ไม่เอาโอ้นี้ไม่เหมาะนะคะไม่เหมาะสม
ไม่ได้เสียมารยาท
เราต้องปฏิเสธอย่างมีมารยาทหรือว่าปวดขาไปไม่ได้อะไรต้องรู้จักพูดด้วยนะคะ ขณะที่ เดินในฟลอร์ ถ้ามีคน แน่นไปหรือว่าสุภาพบุรุษ เดิน นำหน้า สุภาพสตรีนะคะ อย่าสุภาพสตรีอย่าเดินนำหน้าสุภาพบุรุษไปก่อน ควรให้สุภาพบุรุษยื่นมือมา จูงเราเดินจับเราเดินไปในฟลอร์นะคะ
จับ จะดูดีค่ะ
ดูดีแล้วก็ไม่ วิ่งไปก่อนนะหรือยังไงนะคะ
ไม่นำหน้าสุภาพบุรุษ
ไม่เหมาะสมกับสุภาพสตรีนะคะ ควรลีลาศในแนวเต้นรำอย่าไปวิ่งวุ่นวายบางทีหลายคู่ เต้นเราจะไปตรงนู้นอ่ะหรือจะไปตรงนี้มั่งอะไรไม่เหมาะสมนะคะ เราควรเต้นเพื่อให้คู่อื่นได้เต้นแบบ
โชว์
เหมาะสมแล้วก็ไม่ไปรบกวนคู่อื่นในระหว่างเต้นนะคะ ขณะลีลาศไม่ควรร้องหรือว่าหึมเพลง อย่างมีความสุขอะไรเนี่ยบางทีเต้นเต้นมันไปหรือร้องเพลงเอง โดยที่คู่อื่นเขายังเต้นเต้นอยู่อะค่ะไม่เหมาะสมนะคะ การออกลวดลายใน figure แต่ละ figure สุภาพบุรุษต้องควรดูด้วยค่ะว่า คู่ของเราอ่ะ อายุเท่าไหร่ ควรจะออกลวดลายเยอะไหมบางทีโอ้อยากจะวาดอยากจะเอาทุ่ม <laughs> ยกทุ่มนี่ไม่เหมาะสมนะคะ ควรดูผู้เต้นรำเราด้วยค่ะสุภาพบุรุษค่ะ ไม่ควรสอน figure ในฟลอร์นะคะ บางคนไม่เป็นก็จะให้สอนในฟลอร์ไม่เหมาะสมนะคะ นี่คือ
กฎมารยาท
ใช่
ของการลีลาศค่ะ
ค่ะ หากมีความประสงค์จะลีลาศ กับสุภาพสตรีที่มีบุรุษอีกคนหนึ่งจับคู่กันแล้ว
ต้องมีการขออนุญาตกันนะคะ
อ่าใช่
เพื่อเป็นมารยาทบางทีเราอาจจะแบบมองดูเรื่องเป็นเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็นมารยาทที่ให้เกียรติทางสังคมเรื่องการ เต้นลีลาศเนี่ยมันเป็นส่วนมากจะเป็นสังคมชั้นสูงที่เขานิยมกันนะคะเพราะฉะนั้นเราเรียนวิชาลีลาศเพื่ออะไรหนึ่งต้องไม่ใช่เป็นอย่างเดียวต้องรู้จักมารยาทด้วยนะคะที่เอามาสอนตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะอะไรแต่บางคนลืมนึกอะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็เลยต้องเอาเข้ามาอยู่ในหลักสูตรด้วยในการที่ว่าคุณเนตรก็สอนไปครูวันก็เข้ามาเสริมเรื่องการมีมารยาทเรื่องการอะไรเข้าไปเพื่อให้มันสมบูรณ์แบบของ ผู้สูงอายุเรานะคะ
ดีไหมคะนักเรียนดีไหมคะ
ดีไหมคะยกมือหน่อยค่ะ มารยาทเนาะ
ให้รู้มารยาทบ้าง
บางคนลืม เส้นผมบางภูเขาก็เลยมาเตือนกันนิดหน่อยมาสอนมาสอดแทรกความรู้ให้แก่กันและรับรองว่าคราวหน้าเนี่ยได้ ปฏิบัติเต็มๆและจริงๆเลยค่ะแล้วก็ออกงานได้แน่นอนในวันรับปริญญาขอ confirm ค่ะโอเคค่ะต่อไปค่ะ
ต่อไป หากมีการประสงค์ ไหนนะกลุ่ม figure ที่ยากๆสุภาพบุรุษไม่ควรเอามาใช้นะคะ ต้องดูว่าเก่งไหมเคยซ้อมกับเรามาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่เคยซ้อมกันแบบ ไม่เคยเต้นด้วยกันอ่ะออกไปโชว์ figure ยากๆเนี่ย อีกฝ่ายอีกไม่ว่าฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายไม่ได้นี่ไม่ควรนะคะ
ต้องให้เห็นใจซึ่งกันและการให้ความเหมาะสมดูความเหมาะสมนะคะในการออกลีลาแต่ละครั้งแต่ละเพลง
ต้องให้เหมาะสมค่ะต้องให้เหมาะสม ไม่เอาแบบโลดโผนมาค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่
นี่คือในลีลาศเราไม่ได้เต้น
เหมือนกับว่าเราจับคู่กันเนี่ยฝ่ายชายเก่งมากฝ่ายหญิงยังแบบยังต้วนเตี้ยนต้วนเตี้ยนอยู่เราก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องออกถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะเพื่อมันจะได้ไปเพื่อให้มันจบเพลง อย่าปฏิเสธนะคะผู้สวอย่างเราอายุน้อยแล้วมาเชิญเมื่อไหร่ออกเมื่อนั้นได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งก็ค่อยๆตามกันไปเนาะแล้วก็เพื่อให้มีความสุขด้วย ต่อไปนะคะมีเรื่องอะไรที่มีความรู้อีกไหมคะ
ก็มารยาทนี่แหละค่ะสำคัญแล้ว
เนาะเราจะเน้นมารยาท
ถ้าสุขภาพร่างกายเราพร้อมเราแข็งแรง
ค่ะ
ไปตามที่ figure ที่เราเรียนมาหรือที่เราถนัดที่เราเป็น มันก็ดีมากเลยค่ะเพราะว่าจะช่วยทำให้เราสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นการยืนการนั่งการเดินให้ถูกวิธีแล้วเราจะไม่เจ็บขาเจ็บเข่า
เข้าสังคมค่ะเข้าสังคม อันนี้เราจะขอเพิ่มเติมอีกหน่อยการเรียนลีลาศนี่ก็ไม่มีอะไรเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุเราจะเน้นถ้าไม่ติดโควิดเราจะเน้นปฏิบัติให้เป็นส่วนใหญ่เพื่อที่จะให้
ปฏิบัติ
นักเรียนผู้สูงอายุเราได้ออกงานสังคมจริงๆแต่พอดีมันติดโควิดเราก็เลยเอาทฤษฎีนะคะอาจจะเป็นการเบื่อนิดหน่อยเอาทฤษฎีเข้ามาแต่ก็ให้มันเป็นการเรียนรู้ให้รับรู้ไว้
ให้ รู้ค่ะให้รับรู้ไว้
บางคนยังไม่ทราบเลยว่า มารยาทหรือในการเข้าสังคมเป็นยังไงไม่ได้สอนนะคะแต่ว่าบางทีมันเป็นเส้นผมบางภูเขานักเรียน ของเราผู้สูงอายุเนาะระดับอินเตอร์ละก็ให้มีคุณภาพ up ขึ้นมาหน่อยวันนี้ก็เหลือเวลาอีก15นาทีจะหมดชั่วโมงของครูเนตรครูเนตรก็จะฝากการบ้าน ในการไปทำก็คือการสอนเมื่อกี้นี้2 ครั้ง
อ่า
เนาะ ก็เลยจะบอกว่าถ้าช่วยกันฝึกเนาะการฝึกการอะไรที่ครูเนตรให้ไปบางคนอาจจะยังไม่เป็นหรือจะเบื่อหน่ายหรืออะไรลองไปดูใน Google เพราะเนื่องจากเราติดโควิดจริงๆเราไม่สามารถปฏิบัติกับนักเรียนโดยตรงได้ครูเนตรก็สอนแค่
ต้องจับคู่ผู้หญิงผู้ชายต้องจับคู่ให้ดูนะคะแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากโควิดอย่างที่ว่านะคะ
กับ ก็เลย
เราจะปฏิบัติแบบนั้นไม่ได้
เรา
ทีนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะขอไว้เรื่องมารยาทในการลีลาศออกสังคมผู้ชายก็อย่าแบบ กอดซะจน
กอด
เหมือนกันลวนลามอ่ะเนาะน่ะถูกใจเลยที่สุขสวัสดิ์ถูกใจคือจริงๆอ่ะเจอมาเยอะแล้วแต่เราก็บางทีคิดว่าในแง่บวกแล้วว่าเขาอ่ะอาจจะเป็นเพื่อนสนิทกันแต่จริงๆด้วยมารยาทในการเต้นแค่แตะเท่านั้นนะไม่ถึงกระทั่งโอบกอดหรืออะไรนะมันเกินเนาะเราผู้สูงอายุเราก็ต้องไว้ ตัวเนาะ คือรักษาตัวด้วยเพื่อมารยาท
คุณพูนศรีไว้ตัวมากเลยนะท่าทางจะไว้ตัวมากเลยค่ะ
<laughs> นะคะก็คือจะขอคุณผู้ชายไว้หน่อยที่รักที่นี้
คุณสังวานว่าไงคะ
<laughs>
คุณสังวาน
ผู้ถูกใจ
พูดหน่อยค่ะ
ถ้าเป็น slow ล่ะคะ
โอ slow ก็
โอ้ ยสโลนี่ก็อีก
ไว้หมดโควิดแล้วจะสอน slow ค่ะ
slow ซอฟอะค่ะ
สโลซบนะคะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งมันแล้วแต่จังหวะเพลงแต่ว่าก็เราให้เกียรติกันเราจะได้คบกันนานๆเนาะมีคนก็ยกย่องเราด้วยเรื่องการให้เกียรติเป็นเรื่องสำคัญอย่าลืมนะคะเสาร์หน้าเจอกับครูเนตรใหม่ครูเนตรจะเปิดเพลงล้วนๆเราจะไม่มีเรียนภาคทฤษฎีแล้วปฏิบัติอย่างเดียว2จังหวะที่ให้ไปเมื่อกี้เนี้ย2 step หรืออะไรเขาเรียกอะไร
สอง step สอง figure สอง step ค่ะ
พยายามทำ คือคราวหน้า2ชั่วโมงของครูเนตรจะให้ ทีละคนเลยค่ะ พี่คนนี้ทำชื่ออะไรคะจดผ่านพี่คนนี้ทำชื่ออะไรจดไม่ต้องกลัวผิดถูกขอให้กล้าแสดงออกพอนะถึงวันนั้นที่ออกงานเราพอรู้บ้างทุกคนห้ามนั่งนะคะห้ามนั่ง ที่โต๊ะเด็ดขาดถ้าลีลาศขอเพลงเดียว
เวลา ต้องลุกขึ้นมาทุกคนค่ะ
เพื่อให้เกียรติแก่ครูเนตรที่สอนแล้วทุกคนต้องกล้าแสดงออกขอให้ลุกเลยลุกเพื่อมารยาทในการทำยังไงยังไงที่เราได้เรียนในวันนี้ก็เอาไปปฏิบัติด้วยแต่เชื่อว่าคราวหน้า2 ชั่วโมงปฏิบัติล้วนๆคิดว่าทุกคนทำได้นะคะถ้ายังอยากจะมีความรู้เพิ่มเติมให้ไปดูใน Google เพิ่มเติมได้นะคะทุกคนถ้าเรียนทางนี้ได้แล้ว Google ก็คงเปิดไม่ยากถูกต้องไหมคะ <laughs> แล้วก็เวลาส่งงานคราวหน้านะคะให้เห็นขาด้วยเน้นขา นะคะคราวหน้าเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีการบ้านแล้วนะคะของครูเนตร
ต้อง ให้ครูเห็นขาด้วยค่ะว่าถูกหรือผิด
ท่องไว้เลยกล้าอย่างเดียวผ่านหมด ของดร.วิวาลีวิชาลีลาศให้เกียรติครูเนตรด้วยห้ามตกเด็ดขาดเป็นวิชาที่สวอย่างเราชอบอยู่แล้วแต่บางคนไม่กล้าไม่ต้องไม่กล้าลุกเลยค่ะวันนั้นโอเคมีรางวัลพิเศษจากครูเนตรด้วยนะคะถ้าสอนแค่ตรงนี้หูสามารถออกงานได้แสดงว่าหู
วิชา
Amazing แน่นอนและเดี๋ยวยังไง เห็นท่านผอ.แจ้งครูวันว่า ที่เคยสอนการขับร้องเพลงไปเมื่อเดือนอะไรนะเดือนกุมภาใช่ไหมคะ ให้ทุกคนไปหัดร้องเพลงอะไรก็ได้มาอย่างละ
หนึ่งเพลง
1 เพลงที่ตัวเองถนัด ไม่จำเป็นไม่ต้องซีเรียสว่าถูกคีย์ไม่ถูกคีย์ขอให้กล้าเท่านั้น โอเควันนี้ ท่านผอ.บอกว่าให้ครูวันจดชื่อคนที่ยกมือขึ้นแล้วร้องเพลง ผ่านทุกคนเฉพาะวันนี้ภายใน1 ชั่วโมงคือร้องเลยค่ะจะครึ่งเพลงเต็มเพลงหรืออะไรเราไม่ว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบจากการสอนของครูเนตรแล้วจะให้เวลาอีก5 นาทีเพื่อให้ท่านเตรียมร้องเพลงไม่จำเป็นต้องร้องหมดเพลงนะคะอย่างพี่ลำไพ พี่จะร้องเพลงค่ะอาจจะสักนาทีหนึ่งหรือ2 ท่อนโอเคผ่านขอให้แจ้งชื่อนามสกุลเดี๋ยวครูวันจะไล่เรียงแต่ละคนเลยนะคะถ้าทุกคนวันนี้กล้าแสดงออก ผ่านวิชาร้องเพลงค่ะดร.ท่านดร.พรบอกเข้าใจไหมคะ นะคะเดี๋ยวไปเตรียมตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ครูเนตรขอนิดนึง
ไม่ควร
เรื่อง การนับจังหวะลีลาศเนาะที่ให้ไปเมื่อกี้ให้ไปเป็นการบ้านมาช้าๆนะคะถ้าไม่สะดวกหรือว่าลืมเปิดใน
จังหวะช่าช่าช่านะคะ
Google ดูได้นะคะขอให้กล้าพอไม่ต้องซีเรียสสวอย่างเราอย่าซีเรียส มาเรียนหนังสือก็ต้องมีการบ้านถ้าไม่มีการบ้านมันเรียกว่าไม่ได้เรียนหนังสือ นะคะ ให้มีการบ้านทำนิดเดียว
ให้นิดเดียวเองกันบ้านนิดเดียว
ค่ะ แล้วจะยังไงวันนี้คุณครูเนตรมีอะไรเสริมไหมคะ
ก็ให้ทวนการนับจังหวะที่สอนเมื่อกี้นะคะ
คราวหน้าปฏิบัติเต็มๆเลย 2 ชั่วโมงเปิดเพลงเข้าจังหวะเลย
ปฏิบัติแล้วก็จะ เดี๋ยวพอเดือนมิถุนามีงานก็โชว์ได้ค่ะ
โชว์ได้เลยนะคะยังไงก็ตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 2:45 บ่าย 2:50ให้เวลาอีก10 นาทีให้พวกนักเรียนพักผ่อนตามอัธยาศัยเข้าห้องน้ำกินน้ำแล้วก็เตรียมเพลงที่จะมาโชว์ในชั่วโมงต่อไปขอชื่อนามสกุลก่อนที่จะร้องเพลงนะคะขอชื่อนามสกุลเลยชื่ออะไรร้องเพลงจบไม่จบไม่เป็นไรขอให้กล้า ผ่านแน่นอนวิชาขับร้องเพราะดร.กรไปเข้าห้องน้ำให้ครูวันเป็นผู้ดูแลแทนเพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวเจอกัน